ค่ะก็เมื่อก่อนน่าจะเกิน 10 ปีแล้วค่ะก็ไปฉีดสารเหลว ผ่านมา 10 ปีมันไม่ย่อยสลายแล้วมันก็มีความแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ที่คางอะค่ะมันก็ไม่แข็งไม่ได้รูปอะค่ะมันเป็นแหลมๆแล้วก็เอียงไปทางขวาค่ะก็เลยตัดสินใจไปผ่าสารเหลวออกที่คลินิกแห่งหนึ่งซึ่งตอนที่ผ่าครั้งแรกก็ยังมีปัญหาหลังผ่าก็คือเนื้อคางหายไปเยอะแล้วก็แหว่งเป็นรอยบุ๋มลงไปค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาแก้กับคุณหมออนันต์ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็แก้ไปได้ประมาณ 4 เดือนแล้วค่ะก็รู้สึกว่าคางอะรูปทรงดีขึ้นเพราะตอนก่อนแก้คือคางแบบที่โดนตัดเนื้อเยื่อออกไปเป็นเหลี่ยมเลยค่ะ ตัดออกไปเยอะมากแล้วก็สารเหลวก็ออกไม่หมดด้วยต้องผ่าดูดเพิ่มอีกคือผ่าอีกรอบก็ยังเจออีกประมาณนี้ค่ะ